สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะดูค่ะ ดูคนดูเสือนอนกิน ครีม ครีม อ่ะดูค่ะ เตรียมตัวจะอาบน้ำแต่นางทำสภาพนี้ค่ะท่านคะเอ็นดูไหมคะ ใจละลายเลย ป่าลุกเร็วลุกเร็ว เยอะๆละเยอะมามัมเยอะๆลุกอาบน้ำแล้วแล้วครีม <laughs> โอ้ยน่าดิ่งมิจ่าแบบแน่ไหมเยอะๆยุนครีมยุนยุนยุน เยอะๆเยอะๆเยอะครีม ลุกลุกลุกแล้วลุกแล้ว เยอะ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  เดืองเออ เดืองเดืองเดือง ขี้เกียจ รู้ว่าจะพาไปอาบน้ำนะไม่ยอมลุกนะท่านคะ รู้ว่าจะพาไปอาบน้ำไม่ยอมลุกเลยนะคะ โอ้ยอะไรจะปานนั้นน้องครีม ท่าพิสดารนะคะ ท่านี้นางได้แต่ใดมา จะเอาอีกจะนอนอีกจะนอนอีกหรือเปล่า อ่าลุกได้ค่ะลุกได้ค่ะโอ้ย ไป กว่าจะไปถึงน้ำนะคะก็จะ ยกยึกยักยึกยัก
มาทีม มามามา
<laughs> ยึกยักยึกยักถอยแล้ว
มาเลยมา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 
ถอย ถอย
มา
ถอยแล้วค่ะถอยแล้วค่ะถอยแล้ว
มา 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 มาแล้วมา อะไรฮะ จากนุ่มมใหม่นะ
มีของล่อหรือเปล่า มีอะไรถอยถอย ถอยซ้ายถอยขวา ถอยหน้าถอยหลังบ่
หันหลังมาปะ หันหลังมา
หันหลังมาหันหลังมา
มามามาถอย ไปแล้วถอยมามาถอยถอยเอ๊ะ มานี่ เอา ถอย ถอยถอย ถอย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  ถอย ถอย หมุนมาหมุน หมุนมาหมุน หมุน ร้อย เอ๊ โอ้ยเอามานี่มานี่มานี่
มีน้ำแล้วยังไม่ทั่วเลย
ถอยมาถอย
ยังเป็นกลายเป็นช้างด่างนะท่านคะ
มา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 ถอยมา
เคยเห็นแต่กล้วยด่างเคยเห็นช้างด่างกันบ้างไหมดูค่ะ
มามามา
โอ้ย
มา ไอ้กี่ได้อยู่มามามา มาขึ้นมาเร็ว ขวาคนนี้ขวาขวามามามาเยอะ มา มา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  ถอยมา มามา พี่มวย
โอเค
ถอย
โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ถอยมาถอย
ค่ะก็หลังจาก อาบน้ำท้าลมหนาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะดูค่ะ
เย็บ
โอ้ยพ่อแอดได้อะไรประจำเลยโอ้ยจะนอนจะ
เฮ้ยนั่งลงเฮ้ยเลอะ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 
เออจะนอนแล้วจะนอนไม่ได้
ไอ้เลอะชุดพิม
จะนอนเดี๋ยวได้ทานนี่โอเคโอเคโอเคอยู่โอ้ยดูค่ะดูค่ะ
รู้มั้ย ไอ้เลอะชุดเลอะชุด มันเลอะมันเลอะมันเลอะ
โอ้โอ้ดูค่ะจะนอนจะนอนขี้เนาะ
ตาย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 เฮ้ยเฮ้ย เทม
โอ้โอ้โอ้อ้อนอ้อนอ้อนพ่อแอดอ้อนพ่อแอดอ้อนพ่อแอด
เฮ้ยมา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 โอ้ย
โอ้ยท่าอะไรพิสดารแท้
ไปออกกำลังกายเถอะ ไปโบสี
ป่ะ
โอเคเลย มา
อ่านะอาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวสวยประมาณนี้นะลูกสาวของพ่อแอดนะ
ยุ่งกันเลยเหมือนมันเลย ไอ้ตัวตับ จบ
เพื่อนเยอะแท้ ครีมเพื่อนเยอะแท้มาตามมาว่ะเพื่อนเพื่อนน้องครีม
ไป มุนเลยมุน ไป เออเออมุนเลยมุนเออ
เออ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 
เออ เออไอ้ตัวตายนะ เออกลางทางเลยมาสู้มันมุนอ่ะ มุนเลยมุนมุนเฮ้ย
เออทำไมเดินเร็วจังทำไมเดินเร็วจัง
มุนเลยมุนมุน มุนเลยมุนมุนสู้มันสู้สู้ เออเออรับ
เออกินชะอมต่อ กินชะอมต่อค่ะนางชอบตระกูลนี้ชอบทานชะอมนะคะ อ่ะพ่อแอดก็แต่งตัวให้ลูกสาวใหม่นะคะ ใส่โบว์ผูกเนคไทนะคะวันนี้ อุ้ยทำไมเพื่อนเยอะจังเลยอ่ะ ดูอ่ะเพื่อนมาให้กำลังใจครีมเยอะมากนะคะ ดู เพื่อนเพื่อนมาให้กำลังใจน้องครีมเดี๋ยวนี้กลายเป็นเพื่อนกันแล้ว
ขึ้นไหม
ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะท่านขาด้วย
มามามาไปไป้
เอ ยนะชอบจังเลยครอบครัวนี้ชอบทานชะอมนะคะ
ไปไป จะได้หายหนาวหมุนแล้วหมุน หมุน
อ่ะออกกำลังกายคลายหนาวนะคะ
หมุนแล้วหมุน
กับชุดสวยๆนะคะ กลางสี่แยกนี่แหละเออ
เออ
เดี๋ยวดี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 
รางวัลครับน้อย
อากาศสี่แยกนี่แหละ อ่ะเต้นโชว์กลางสี่แยกเลยครีม
เพลงมากเพลง เข้ม
โอ้ยจะไปกินอะไรจะไปเอาของ เอาเพลงมา ครีมถอย
ไปจ่าย
เอาป้าไอ้ตะโก้เอาป้า
ชันหน่อย
ครีมนั่งไอ้ลง action ดิครีมนั่งลง action หน่อยดิ
ดูบนดูน้องดูบน ไอ้ชันหน่อย ดู
ดูดูอ่าตะโกบันทุกตะโกบันแน่ไหมเนาะ
เออ
เออ
มามามาเอาแก้น้ำมาแล้ว
เนาะ อาบุต คิมจะมาอ้อนทานอะไร ฮะคิม
โอ้ยเนาะ
อ้อนเอาขนมบอกคิม อ้อนเอารางวัล <laughs> โอ้
มามา
ย สาวงามกลางสี่แยกโอ้นั่ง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  โอ้โอ้ เอานั่งตรงนี้ครีมนั่งตรงนี้ตรงนั้นมันตามไป จะไปไหนดูดูทำค่ะจะไปเอาอะไรคะคุณพ่อ
ต้นล้าน
<laughs>
นี่ได้ซีสตอนขนาดเลย
แม่นบอก
มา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 ไอ้เพื่อนนะ เฮ้ยพามาเป็น
ไอ้ คิมจะเป็นแม่ค้าค่ะวันนี้จะช่วยตาสิง ขายของ โอ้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 ดูอ้อนอ้อนจะเอาอะไรโอ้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 ยชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ก็ไม่บอกนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
มามา น้องคลีน หมุนมาหมุนมา
อ่ะเต้นกลางสี่แยกนะคะ
โชว์หน่อย
อ่ะเต้นกลางสี่แยกเลยเฮ้ดึงเจอดึงดึงเจอดึง
โชว์ เจอถึง
เฮ้ เออ
ถึงถึงอ่ะหมุนเลยหมุน
เออ เออ
ได้แล้วยก
อ่ะหมุนรอบแล้วอ่ะหมุนรอบแล้วเออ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  เออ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 อย่าคิดเยอะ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  โอ้โอ้โอ้ยโอ้หมายหมายชุดน่ะชุดเธอน่ะชุดน่ะเขาเห็นท้ายหมดแล้ว ครีมเขาเห็นบ้านท้ายหมดแล้วครีมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดึงชุดลูกสาวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว เออ ค่อยๆค่อยๆอ่ะโอเค
มา
โอเคชุด เรียบร้อย
ยกเลย
หมอรำซิ่งเอาแดนหน่อย อ่ะโชว์สเต็ปโชว์สเต็ปโอ้ย อ่ะโชว์ค่ะโชว์ค่ะ
You can get some.
สเต็ปก็มานะคะลีลาก็เกิดนะคะ เอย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 ใครใครเคยทำได้คะมาเต้นโชว์กลางสี่แยกเลยนะคะตรงร้านค้าสงสัยอยากได้ติ๊บอยากได้ติ๊บกับอโป โอ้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 ดูท่านี้นางได้แต่ใดมาดูค่ะ เออเออเออ นะ สาวอะไรชอบแดนกลางหมู่บ้านนะ ไหนไหนโอ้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 โอเคโอเคป้าป้าพอละ หายเหนื่อยแล้วหายหายหนาวแล้วหายหนาวแล้ว โอ้คลายหนาวแล้วค่ะคลายหนาวแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ดูดูดูจะนอนเอาจะนอนตรงนี้โพสท่าตรงนี้เหรอ อ่ะโพสท่าสูงสูงสวยสวยสวยเออสวยสวย ทีมบอกตาสิงขอติ๊บหน่อยเนาะ นั่งรับ เออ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  เหมือนเหมือนอะไรนะมุนอุ้ยตุ้ย อ่ะขอดูบรรทายน้องครีมนะ อ่ะดูบรรทายน้องครีม อ่าเซิร์ฟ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  นั่งลงเลยลูกนั่งลง เออ เออเออความมันก็ไม่เคยปราณีใครนะคะ อ่าโอเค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  โอเคโอเคโอเค จ้าจ้าเอ โอ้ยนะคะเป็นมาหาคุณแม่เลยนะคะวันนี้ป้ายกลับบ้านนะคะ ได้โชว์แดนกลางสี่แยกนางก็จะมีความสุขนะคะท่านขา ไป
ไปถึงบ้านเลยเต้นถึงบ้านเลยตัวปีเฮ้ย มา
อ่านะคะหลังจาก
ไอ้มือจะได้เออ
สาวสวยนะคะสาวสวยเรา
หมุนลง ยกหัว
ออกกำลังกายอาบน้ำออกกำลังกายทาน
มา มา มามา
แคลเซียมเสริมแล้วนะคะเป็นนมอัดเม็ดนะคะก็
มา มา
แดนกลับบ้านต่อนะคะเดี๋ยวเราส่งท้ายคลิปด้วยความน่ารักของน้องครีมนะคะดูค่ะไม่เดินนะนางวิ่งนะคะ
ดูมา อ่ะ เดี๋ยว เต้นกันใส่หัว
เพียงเท่านี้ท่านขาท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านขา
ใส่หัวเลยใส่หัว ใส่หัวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะแฟตก็เต้นตามลูกสาวเลยนะคะ
หมุนละหมุนหมุน
มาค่ะมาค่ะ
หมุน
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะท่านขาดูค่ะ
หมุนละหมุนหมุน จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กจึ๊ก ดูตาหวานติ๊งติ๊งยิ้มไอ้ ตาหวานนอนติ๊งติ๊งก่อนเขินเขินด้วยใส่ว่าเขิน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 เอ
เอ้ อรักอะปะ
ยจากเบอร์ดีทีมแล้วเนี่ย
<laughs>
มาสู้มัน อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 เขินหัวบ๊ายบายแล้ว
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา ย อ่าบ๊ายบายเอ
บ๊ายบาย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 ดีใจด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ